สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปจ้า คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า มาแบ่งปันค่ะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขนะคะ ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับตารางนะคะ วันนี้ตารางแอดจะให้ที่ เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด หก แล้วก็ ห้า นะคะ สามารถจับคู่ได้เลยนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ อันนี้แอดจะให้สามตัวนะคะ ลองให้สามตัวนะคะ เอาเป็นสี่ แปด ศูนย์ กับ ศูนย์ หก เก้า นะคะ สามตัวแอดจับให้สองคู่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบที่แอดจับให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางได้เลยนะคะ ส่วนสองตัวนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์หก แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ว่าจะเขียน สี่ศูนย์หกศูนย์ นะคะ ดูสิเขียน ศูนย์สี่ศูนย์หก ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปกลับนะคะ เพื่อนๆจะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ แอดกันให้ที่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สี่แปด นะคะ ส่วนตัวที่จะเน้นให้นะคะ เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์หก แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ค่ะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียววันนี้แอดฟันให้ที่ หกเก้านะคะ ถ้าเบิ้ลเบิ้ลก็จะเป็นหกหก เก้าเก้านะถ้าใครชอบเบิ้ลนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า แชร์ไปให้คนที่เขายังไม่เห็นคลิปนะคะ เพราะว่าเวลาแอดลงคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้มีการแจ้งเตือนไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ